มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ร่วมกับ กสทช เสนอรายการ ถามมา-ตอบไป
ทำไมต้องใช้เคมีบำบัดเพื่อรักษาโรคมะเร็ง
การรักษาโรคมะเร็ง โดยยาเคมีบำบัดจะเข้าไปทำลายหรือยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ซึ่งยาเคมีบำบัดที่ใช้ในการรักษามีอยู่หลายประเภท โดยประเภทและจำนวนของยาที่ผู้ป่วยได้รับจะขึ้นอยู่กับอวัยวะที่ตรวจพบเซลล์มะเร็ง ระยะหรือความรุนแรงของโรค ชนิดของเซลล์มะเร็งที่เป็น ผลการตรวจย้อมพิเศษ และการกระจายของเซลล์มะเร็งสู่อวัยวะอื่นๆในร่างกาย ปัจจุบันภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราก็มีโรงพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญในเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งเป็นอย่างมาก นั่นก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม